ดาราสาวดังเผยตารางชีวิตที่สาวๆทุกคนอิจฉาใฝ่ฝันอยากมีบ้าง อีกหนึ่งดาราสาวที่ทั้งสวยและเก่ง ขยันทำงานมากๆสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี ภรรยา บี้ทัศภาคชี เราจะเห็นว่าสาวกุ๊บกิ๊บนั้นทำงานเก่งมาก ทำหน้าที่ต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมไม่ขาดตกบกพร่อง แถมสวยวันสวยคืนจนเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนเลยทีเดียว ล่าสุดเธอควงแขนสามีไปเกาหลีอัปเดตชีวิตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท จี จี กัปกิฟ สิบห้า พร้อมเผยว่า ดอกจันฟิล ไลศูนย์ สี่ตารางชีวิตคือมาทำผิวเดินกินทำผิวเดินและกิน และมีหน้าที่แต่งตัวคู่สามี วนไปจนกว่าจะกลับ งานนี้แฟนคลับสาวๆต่างบอกว่าชีวิตแบบนี้แหละที่ใฝ่ฝันเลยทีเดียว